สวัสดีค่ะหมอตุ๊กนะคะจากช่องสาระตุ๊กหมอยาไทย Intrend ค่ะวันนี้หมอตุ๊กมาแนะนำสมุนไพรในวรรณคดีนะคะเรื่องรามเกียรติ์ต้นนี้เลยค่ะเป็นต้นที่มีคู่กันนะคะกับต้นสังกรณีนั่นก็คือต้นตรีชวาค่ะนี่เลยนะคะสรรพคุณดีๆมากมายเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องการดับพิษแต่จะมีลักษณะของต้นอย่างไรนะคะแล้วก็มีสรรพคุณยังไงบ้างเราไปดูกันเลยค่ะเรามารู้จักลักษณะของต้นตรีชวานะคะและในช่วงท้ายคลิปจะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสมุนไพรสังกรณีและตรีชวาที่อยู่ในวรรณคดีมาให้รับฟังกันค่ะ ต้นตรีชวานะคะมีหลากหลายชื่อมากนะคะแล้วแต่ท้องถิ่นนั้นๆบางท่านก็เรียกหางแมว หางกระรอก ปอสามเกี๋ยนอัคคีทวารและเขียวพระสุจริตค่ะ ลักษณะเป็นไม้พุ่มนะคะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรลำต้นกลมเป็นข้อ มีใบเดี่ยวค่ะผลจะเป็นลักษณะผลแห้งนะคะแตกเป็นสองซีก ส่วนลักษณะเด่นของต้นตรีชวาที่เห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือดอกนะคะดอกจะเป็นช่อยาวตั้งตรง สีขาวนะคะแล้วก็มีลายเขียวมีใบประดับเป็นรูปหัวใจค่ะจึงนิยมนำมาเป็นปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะคะแล้วก็นำไปบูชาพระได้ดีค่ะ ต้นตรีชวาและต้นอัคคีทวารนะคะมีการเข้าใจผิดกันบ้างนะคะบางตำราก็เรียกอัคคีทวารว่าต้นตรีชวาด้วย หรือบางตำราก็เรียกต้นตรีชวาว่าอัคคีทวารด้วยนะคะซึ่งลักษณะคล้ายกันของสองต้นนี้ก็คือใบค่ะ ส่วนดอกนะคะตรีชวาจะมีดอกสีขาวแกมเขียวดอกจะตั้งตรงในขณะที่ดอกอัคคีทวารจะเป็นดอกที่มีลักษณะคล้ายผีเสื้อนะคะ บางคนก็เรียกว่าต้นผีเสื้อแสนสวยค่ะ ซึ่งอัคคีทวารก็จะมีดอกหลากสีมากนะคะ บางพันธุ์ก็จะมีดอกออกสีม่วงๆนะคะบางพันธุ์ก็ดอกสีขาวค่ะ ดังนั้นเมื่อเจอสองต้นนี้นะคะก็จะได้แยกแยะได้ว่าต้นไหนอัคคีทวารหรือว่าต้นไหนตรีชวาค่ะแต่สรรพคุณที่เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งสองต้นช่วยรักษาริดสีดวงทวารได้ค่ะส่วนสรรพคุณทางยาของต้นตรีชวานะคะก็ใช้ทั้งห้าค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นใบดอกลูกแล้วก็รากนะคะเป็นสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นแล้วก็รสเย็นเฝื่อนค่ะเมื่อมีฤทธิ์เย็นแล้วดังนั้นก็เลยช่วยดับพิษร้อนถอนพิษไข้ ช่วยสมานแผลเป็นยาดับพิษทั้งปวงถอนพิษบาดเจ็บลดการอักเสบนะคะหรือว่าคนที่มีอาการปวดและอักเสบจากริดสีดวงนะคะก็ช่วยได้ค่ะ นอกจากนี้ก็ช่วยขับปัสสาวะในผู้ป่วยที่มีอาการปัสสาวะติดขัดปัสสาวะไม่สุดนะคะวิธีนำมาใช้นะคะมีหลากหลายวิธีไม่ว่าจะเป็นการตำคั้นแล้วก็นำมาดื่ม หรือนำมาต้มเป็นชานะคะที่จะช่วยลดพิษไข้จากการอักเสบ จากการบาดเจ็บ บางท่านนะคะ บาดเจ็บอักเสบมากจนไข้ขึ้น ก็สามารถนำตรีชวามาต้มดื่มได้ค่ะ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้น หรือนำมาตำพอกบริเวณที่มีบาดแผลอักเสบ นำมาบดผงรักษาริดสีดวงด้วยหัตถการรมยานั่งถ่านนะคะ นอกจากนี้ก็สามารถนำมาร่วมบดผงกับสมุนไพรตัวอื่นๆที่มีฤทธิ์ใกล้เคียงกันนะคะ นั่นก็คือเพชรสังฆาต สาบเสือ ขลู่หรืออัคคีทวารค่ะ วิธีต้มดื่มเป็นชาช่วยลดการอักเสบสมานแผล ก็คือนำทั้งต้นประมาณหนึ่งกำมือหรือประมาณสิบห้ากรัมนะคะ ต้มกับน้ำหนึ่งลิตร ต้มจนเดือดและต้มต่อไปอีกห้านาทีนะ วิธีดื่มก็ดื่มขณะที่อุ่นจัดนะคะ ครั้งละหนึ่งแก้วกาแฟ ก่อนอาหารเช้าเย็น ดื่มติดต่อกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ อาการอักเสบก็จะค่อยๆทุเลาดีขึ้นค่ะ ในช่วงนี้นะคะ มาฟังเรื่องเล่าเกี่ยวกับสมุนไพรสังกรณีและตรีชวา ที่ถูกพูดถึงในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ พระราชนิพนธ์ในพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นตอนที่พระลักษณ์ต้องหอกโมกขศักดิ์นะคะ พญาพิเภกซึ่งเป็นโหราจารย์ ก็ให้คำแนะนำว่าต้องไปหาสมุนไพรสองชนิด ซึ่งก็คือต้นสังกรณีและต้นตรีชวานะคะ ร่วมกับการนำน้ำปัญจมหานาทีมารักษา โดยมีข้อแม้ว่าต้องนำสมุนไพรมาให้ทันภายในหนึ่งราตรี ก่อนรุ่งสางนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นรุ่งสางแล้วพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ย พระลักษณ์ต้องตายเป็นแน่แท้ เนื่องจาก หอกโมกขศักดิ์เป็นหอกที่มีอิทธิฤทธิ์มากนะคะ หนุมานได้ฟังดังนั้นจึงอาสาที่จะเป็นคนนำสมุนไพรมาด้วยตนเอง และเพื่อให้ทันต่อเวลานะคะ ระหว่างทางจึงไปเจรจาขอร้องพระอาทิตย์ ผู้ที่ทำหน้าที่ขับรถแห่งกาลเวลา บอกว่าท่านพระอาทิตย์ช่วยขึ้นให้ช้าๆหน่อยเถอะ ข้าจะได้เอาสมุนไพรมาได้ทันท่วงที ซึ่งพระอาทิตย์ผู้ตรงต่อเวลาเนี่ยไม่รู้จะทำอย่างไรดีนะคะ ก็เลยช่วยทางอ้อมด้วยการเอาตัวเองไปหลบอยู่หลังก้อนเมฆนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นหนุมานก็เหาะเหินเดินอากาศนะคะ ไปยังเขาสัพยาบรรพตว่าแล้วก็ร้องเรียกหาต้นสังกรณีและตรีชวา ซึ่งต้นสังกรณีและตรีชวาก็ขี้เล่นมากๆเลยค่ะ ส่งเสียงผลุบโผล่อยู่บริเวณรอบเขาสัพยาตรงโน้นตรงนี้นะคะ อยู่ไม่นิ่งสักที่เลยค่ะ หนุมานก็เกรงว่าจะไม่ทันเวลา จึงหลอกล่อให้สังกรณีและตรีชวาเนี่ยขึ้นไปอยู่บนยอดเขา และใช้อภินิหารขยายห่างให้ยาวพันรอบยอดเขา แล้วก็เด็ดยอดเขาทั้งยอดมาเลยค่ะ ซึ่งก็มีเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะว่าเศษหินเศษทรายจากยอดเขาที่ไปตกระหว่างทางตรงโน้นตรงนี้บ้างเนี่ย ในที่สุดแล้วก็กลายเป็นภูเขาแห่งสมุนไพรนั่นเองค่ะ เมื่อหนุมานได้สมุนไพรมาแล้วนะคะ ก็นำมาให้พญาพิเภกอย่างทันท่วงที พญาพิเภกก็ทำพิธีบดยา เสกเป่าและทาลงที่แผลนะคะ ทำให้พระลักษณ์รอดพ้นจากการเสียชีวิตนั่นเองค่ะ ซึ่งประมวลแล้วนะคะ ตัวยาในวรรณคดีก็น่าจะเป็นตัวยาที่ลดการอักเสบ ดับพิษบาดแผลและสมานแผลค่ะ และนี่ก็คือสรรพคุณดีๆของต้นตรีชวาที่เรานำมาแนะนำกันนะคะ เมื่อเรารู้จักสมุนไพรดีแล้ว เราก็จะสามารถนำสมุนไพรมาใช้ได้อย่างถูกต้องถูกโรค และทันท่วงทีต่อการที่เป็นอยู่นะคะ แล้วพบกับสาระดีๆของช่องสาระตุ๊ก หมอยาไทย Intrend ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ